สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแต่งหน้าในธีมของชุดไทยกันนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือการฉีดน้ำแร่เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับใบหน้าค่ะ ฉีดให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทาเบสนะคะ เพื่อทำให้รองพื้นของเราติดทนนานมากขึ้นนะคะ แต้ม 5 จุดทั่วใบหน้า แล้วก็ซีซีครีมนะคะ เพื่อปรับสภาพผิวให้ขาวสม่ำเสมอกันนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของสารกันแดด ไว้เราลืมติดสติกเกอร์ตา2ชั้นนะคะ เราก็จะทำการติดสติกเกอร์ตา2ชั้นก่อน เพื่อทำให้ชั้นตาของเราดูชัดขึ้นนะคะ เวลาแต่งหน้าออกมาตาจะได้ดูสดใสดูสวยนะคะ ติดทั้งสองข้างเลย แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาลงรองพื้นกันต่อนะคะ ในวันนี้จะใช้รองพื้นเลฟลอนผสมกับน้ำออร่าของ E2D นะคะ เมื่อผสมกันแล้วก็แต้ม 5 จุดทั่วใบหน้า แล้วก็เกลี่ยให้เป็นสีเดียวกันกับใบหน้าเนียนเสมอกันนะคะ ในส่วนของดวงตานะคะ เราก็จะลงไพรเมอร์ทิ้งไว้เพื่อให้ไพรเมอร์นั้นนะคะเซตตัว แล้วเราก็จะทาแป้งฝุ่นนะคะ ทับรองพื้นเมื่อกี้นะคะ ให้ทั่วใบหน้าเลยค่ะ เมื่อมันมีเศษส่วนเกินของแป้งฝุ่นนะคะ เราก็จะใช้แปรงนะคะ ปัดออกนะคะ ต่อไปก็ใช้แป้งอัดแข็งนะคะ กดทับอีกที เพื่อให้ใบหน้าดูเรียบเนียนเสมอกันนะคะ ดวงตานะคะ สีแรกที่จะใช้ก็คือสีทองค่ะ นำมาแตะให้ทั่วเบ้าตาเลยนะคะ ทั้งสองข้างเลยค่ะ แตะไปเรื่อยๆนะคะ จนสีตามันชัดเจนขึ้น แล้วก็ใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะ มาคัดเบ้าตา ค่อยๆคัดไปนะคะ จนถึงประมาณกึ่งกลางของตา แล้วเราก็จะใช้แปรงที่ไม่มีสีนะคะ ค่อยๆเบลนให้มันฟุ้งขึ้นไป คือมันจะไม่เป็นบักนะคะ ก็ให้มันดูละมุนดูฟุ้งอะค่ะ เมื่อเบลนครบทั้งสองข้างแล้วนะคะ เราก็จะใช้สีทองกลางๆทาทับสีน้ำตาลเข้มเมื่อกี้อีกทีนะคะ เป็นสีที่3 เพื่อที่จะให้ดูกลมกลืนกันนะคะ แล้วก็เพิ่มความเข้มอีกนิดนึง เกลี่ยให้ดูฟุ้งๆนะคะ ให้มันกลืนกัน แล้วเราก็จะใช้ดินสอสีขาวนะคะ เขียนขอบตาล่าง เพื่อเป็นฐานนะคะ คือไม่ให้มันหลุดระหว่างวัน เขียนไปทั้งสองด้านเลย หลังจากนั้นนะคะก็เอาสีทองนะคะ สีแรกที่เราทาตามาทาทับสีขาวนะคะ เพื่อให้มันดูกลมกลืนกับสีของตาบน เขียนอายไลเนอร์นะคะ ด้วยเมจิก เขียนขอบตาของมิสทีน ค่อยๆวิงนะคะ วิงนิดเดียวนะคะ ไม่ต้องมาก แล้วก็ค่อยๆเขียน ไม่ต้องเขียนหนามากจนเกินไปนะคะ เขียนจากหางเข้ามาที่หัวนะคะ แล้วก็ค่อยๆเติม เขียนตาล่างนะคะ ด้วยดินสอเขียนขอบตาล่างสีดำ แล้วก็ทาทับด้วย ผงอายแชโดว์นะคะ สีน้ำตาล ที่ตาล่างเพื่อให้ตาล่างเนี่ยดูไม่แข็งจนเกินไปนะคะ ทับสีดำที่เราทาเมื่อกี้นะคะ แล้วเราก็ทำการดัดขนตานะคะ ก่อนที่เราจะติดขนตาปลอม ไม่งั้นเดี๋ยวขนตามันจะเป็นคนละชั้นกันนะคะ ติดขนตาปลอมเข้าไปเลย ขนตาบนนะคะ 1 ชั้น พอกาวมันใกล้จะแห้งนะคะ เราก็ทำการดันนะคะ ขนตามันจะได้งอนสวยนะคะ ดันดันขึ้นไป อีกข้างหนึ่งก็ทำเช่นเดียวกันค่ะ ติดจากหางนะคะ แล้วก็ค่อยๆใช้แหนบนะคะ ติดที่หัว แล้วเราก็ปัดทับด้วยมัสคาร่าค่ะ แล้วก็ปัดมัสคาร่าที่ขนตาล่างด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะติดขนตาล่างมันจะได้เนียน เป็นอย่างเดียวกันนะคะ วิธีการติดขนตาล่างค่ะ ติดจากหางตามาหัวตาเหมือนขนตาบนเลย วันนี้เราจะใช้เบอร์ที่เป็นธรรมชาติหน่อยนะคะ วันนี้เราจะเขียนคิ้วด้วยดินสอสวีทฮาร์ทสีน้ำตาลเข้มนะคะ ให้ ร่างเป็นโค้งขึ้นมาก่อนนะคะ ร่างด้านซ้ายด้านขวา เราดูฐานให้เท่ากันนะคะ แล้วเราก็จะค่อยๆเติมนะคะ เป็นโค้งคิ้วขึ้นมา ถมค่ะ ถมให้เต็มเลย แต่ว่าเว้นหัวตาไว้นะคะ เราจะได้เอาอายแชโดว์สีฝุ่นสีอ่อนมา blend นะคะ เนื่องจากเราไม่มีขนคิ้วที่หางคิ้วนะคะ เราจึงต้องเอาดินสอสีดำมาเขียนหางคิ้วให้มันเข้ม มันจะได้ดูสวยนะคะ หางคิ้วเข้มหัวคิ้วอ่อนนะคะ แล้วเราก็ทาอายแชโดว์ สีน้ำตาลนะคะ ทับอีกทีเพื่อให้สีของคิ้วเนี่ย มันดูสม่ำเสมอกัน ไม่เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะ ใช้สีน้ำตาลอ่อนค่ะ blend ที่หัวคิ้วนะคะ ค่อยๆ blend เลย ที่หัวคิ้วทั้งสองข้างเลยนะคะ จัดระเบียบขนคิ้วนิดนึงนะคะ ด้วยแปรงปัดคิ้วนะคะ หลังจากนั้นก็ทาคอนซีลเลอร์ใต้คิ้วนะคะ เก็บงานให้เรียบร้อย แล้วก็เกลี่ยให้เนียนนะคะ ต่อไปเราก็จะ shading นะคะ ที่สันจมูก เราจะลงเป็นสีเข้มๆก่อนนะคะ ที่สันจมูกด้วยอายแชโดว์สีน้ำตาลเมื่อกี้ แล้วก็ใช้ shading ของ MTI ค่อยๆ blend ไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าสีมันจะกลมกลืนกันนะคะ จนกว่ามันจะเนียนนะคะ แล้วก็ shading ใต้คางค่ะ หน้าใหญ่มาก เฉดไปเยอะๆค่ะ เวลาถ่ายรูปออกมาจะได้สวยนะคะ แล้วก็ตรงโหนกแก้มปัดลงมา มาต่อกันที่ไฮไลท์เลยค่ะ ตรงหน้าผากนะคะ สันจมูก ใต้ตาทั้งสองข้าง แล้วก็ที่คาง แล้วก็บนปากนิดนึงนะคะ น่าจะได้ดูพุ่งๆ แล้วก็ปัดแก้มนะคะ ด้วยนา ที่ตรงแก้มนะคะ ปัดเฉียงๆนะคะ น่าจะได้ดูเฉียวๆนิดนึง แล้วก็ใช้สีชมพูอ่อนนะคะ ปัดตรงหน้าแก้มเบาๆ จะได้ดูหวานๆหน่อย ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือการทา lipstick ค่ะ วันนี้เลือกเป็นสีชมพูนะคะ จะได้ดูให้ลุคที่หวานๆเข้ากับชุดไทยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้ในลุคการแต่งหน้าให้เข้ากับชุดไทยนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะ แล้วก็ ฝาก ทุกคนกด Subscribe ข้างล่างนี้ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ และหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ